กระเป๋าเงินหมาน
ซอยแม่เพิ่นนะลูก
สวัสดีครับช่องป๋าโก้ครับ เอาอีเหลีย
บอบอลูกคนละเครื่องลูกกับลูกมาร้อยสิบบาท
หยิบลอตเตอรี่แล้วครับ
มันมันมีอันแบ่งเจียวมันใส่ซอง
หยิบลอตเตอรี่แล้วพี่น้อง
บ่จ้ะ
อันนี้ลูกกับท่านท่านไป
เมื่อกี้ถามตัวใดก็ลูก
พ่อหนึ่ง
อีหล่าเมื่อกี้ถามตัวใด
แล้วสี่เครื่องแล้ว
ถามหา
อันนี้ถ้าถ้าได้อันถ้าถือรางวัลที่หนึ่งนี่คนละหกล้านแม่นบ่ค่ะ
พ่อพ่อพ่อให้หนูหนึ่งล้าน
โอ้ยหลายโพด
พ่อให้หนูหนึ่งล้าน
โพดไปเนาะหกล้านสิให้ล้านเดียว
ไก่ล้านเอากันขอท่านนี่สี่ล้านห้าล้านพอดี
ถ้าบ้านถือกระเทียงกันแล้ว
เถียงกันแล้วพี่น้อง ตัวใดลูกบอกบอกแน่ลูกตัวใดลูกนะ เลข
เจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหกจ้าเลขมันมันกลับกันอีก
อ่ะสองร้อยเศร้า
ไปได้มาได้ใสหรือคืออยากซื้อลูกหรือจังไหนแนวใดขึ้นมักแนวใด
จ้า
ฮะ
มื้อนั้นหนูฝันจ้า
โอ้ยหล่าฝัน
บ่เคยฝันจักเที่ยง อยากร้องเสียงเบิ่งซื่อ
อันนี้ประเด็นนัดหนุนนะพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นของเพิ่นซื้อๆเล็กน้อยเพิ่น
บังเอิญเหตุบังเอิญ แม่ค้าก็มาโดยบังเอิญคือกันครับพี่น้อง
ไล่เป็นพยานครับถ้าผมถูกผมใส่หนึ่งล้าน
อันนี้บ่ได้ใบได้อครับเด้อ
ไปถือก็ได้ไปก็ไปได้ด้วยกัน
แน่จริงอ่านโพนี้จะจ่ายค่าลอตเตอรี่ให้ ว่าไปไหนจ้า
เอาโชคดีนะลูกเอ้ยจ้าให้รวย
อันอีลามีคนซื้อของแม่กุ้งแล้วลูกเพิ่นให้หกร้อยขายบ่
เอาอีหล่าว่าห้าร้อยแค่นั้นเด้อ
ซื้อมาเปล่าบาปเดี๋ยวหกร้อยเขาซื้อมาพันหกร้อยเก้าสิบ
ซ้อ
แนบแนบสลิปพร้อมที่อยู่เลยนะจ้า
ที่ไปเวลา เอฟซีเป็นถามอะไรล่ะจับเหล็กนะ
นั่งไปขายเองนะมาการกุศลมาหาร้อยแหม่
เจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ด
เอฟซีหกร้อยแหม่
มันเหลืออันเจ็ดหกอยู่ใบเดียวเนาะจ้าแม่
ไปนอนไหนมา
ได้แล้วลอตเตอรี่เจ็ดหกจะมาขายดีทั่วประเทศกว่านี้
จ้า
ลอตเตอรี่เจ็ดหกขายดีทั่วประเทศ
มีมาตลาดกิฟซ่าใช่ไหมครับ แมนจ้า
เอาลูกขายบัตรลูกขายบัตรขายบัตรลูกขายบัตร
ขายบุตร
ขายขาย
ไอ้พูดแล้วว่าแอดมิน
ขายของขายของลูกตามสโลแกน
เจ้า
มื้อนี้เด้อจ้า ซื้อบัตรเขากลุ่มปีจ้า บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้พอกับมือแมนวันนี้วันเช่นเดิมเด้อจ้า
จำได้บ่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี อีหลาฝันเด้อ
เพื่อนถามว่าแม่มาบ่ มาอยู่จ้า แต่ว่าแม่ติดตามมาทีหลังจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ
ยีหลาอ่านในเพจแน่อ่านในเฟซแน่
พ่อทักไปจากอเมริกาด้วยลูกโอ้ พ่อจากอเมริกาป่ะลูกโอ้เอา
เอาผู้ใดโอนเงินให้หนูจ้า
กับเบิ้งที่ล่ะเบิ้งเพิ่นบอกป่ะลูกเบิ้ง เดี๋ยวเป็นคนสลีปลูก
พี่น้องพอดี
แปรลูก
เอาไปใส่ขาตั้งกล้อง
นั่นได้พ่อ
นี่ตัวไหนอีกตัวนี้บ่
สั่งอะไรนะครับเนาะ พี่ลาจับเลขที่ยังเนาะพี่น้องกันว่าพี่ลาจับเลข
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกนะครับพี่น้องหนึ่งเจ็ดหกเลขอีหลานอนฝันนี่นะที่อีหลานอนฝันอยู่ ใน
นอนฝันแนวใดเปิดเผยได้บ่
บ่ได้
บ่ได้อีก
มันสิมันสิมันสิเคลื่อน
เออมันสิเกิด
เออซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวเธอจะว่าสิว่าเฮาสิอั่นเขาเจ้าสิว่าเฮาหยังอั่นมัวเมา
เออ มอมเมาบ่ เมามอมเมา บรรยากาศก็จักสิร้อนสิหนาว
มื้อวานพี่อุ๋งอิ๋งจับน้องฮักแพงขึ้น
แม่นบ่พี่เว้าให้ฟังดู
แม่นจ้ะ
พี่บรรจุฟังไหนลูกเว้าให้ฟังดู
มื้อวานนี้หนูไปสวัสดีเอื้อยบัดนี้ อั่น มันฮอดตอน check sound พอดีเด้อจ้า เอื้อยก็เลยจับมือหนูขึ้นเวที หนูก็ดีใจหลายจ้า หนูบอกเอื้อยว่า อั่น ดีใจจ้า บ่คิดว่าสิได้ อั่น บ่คิดว่าเอื้อยสิจูงมือขึ้น เพราะว่าเอ็นดูเอื้อย มักเอื้อย
ฮะ ขอบคุณค่ะ แค่แชร์ช่องสาวน้อยให้หนู โอนคะแนนมาโอ้มวยหนูบอกตกใจเบิดห้าพันยูโร
ปะ
ก็เจ้า <laughs>
ฮักแพงเด้อ ขอบคุณจ้า
เขาบอกว่าพี่ผู้หญิงน่ารัก
แม่นจ้า
เขาเจอว่าคนเสรภูมิลงภูเขาลงไทยด้วยจ้าบ่ลูก
แม่นจ้า
แม่นค่ะบ่ได้บ่ลูก
แม่นค่ะ
โอ้ยบ่คือจ้าจ้านะลูก
มาหลายๆฝันหลายๆเด้อลูก
แต่ว่าตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพหนูต้องเว้าว่าแม่น แม่นค่ะ พอกลับไปบ้านนอกต้องเว้าว่าแม่นจ้า
ฮักอีหลาฮักแพงเด้
อีหล่าแขวน
อ
หลวงปู่ทองมาแม่นบ่
มันขึ้นแดงหนาแถวปะ
พี่ลาแค่
หนูแขวนท้าวเวสสุวรรณจ้ากับ อั่น
ก็ไป
เอฟ ซี เพิ่นให้ตะกรุดมาจ้า
เพิ่นให้มาเนาะเนาะ
รักษาเป็นอย่างดีจ้า
คำถามบอกกดว่ามันสิไปยางฟิวเจอร์กันแล้วมันบ่ไป เออเออคือบ่ไป
พี่น้องไปหาปันก่อน
เอฟ ซี ร้อยเอ็ดจะลูก
ขอบคุณจ้า บ้านเดียวกัน ใช่คะสิลูก
มันโมแมนอ่ะ
จ้าสิแล้วมันเด็กน้อยเนาะ
แมน
หนูเว้าบ่คือจ้ะ
ใช่ค่ะทีเนี้ย
ฟังอีหล่าคุย
เราบอกเลยใช่ค่ะ
ตอบโต้ทางเพจเนาะ
ใช่ค่ะที่บอก
ใช่ค่ะ
พี่น้องเนาะ
โอ้ว้าวว้าวจ้าเลยเนี่ย
ให้ ภาพมันบรรยายเนาะพี่น้อง
ใช่ค่ะกับ
ผมสิบ่เว้าแทรก
แม่นจ้า
ครับผม
จ้าดีแล้วลูกจ้าดีแล้ว
เอฟ ซี ป๋าโก้ที่อยู่ตัวนี้ก็คือน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นมานั่ง
กินไก่บ่ลูก
กินจ้า
ไลฟ์
ต้มไก่ก็มักจ้า
ต้มมือก็ต้มไก่เอาหยัง
ทั้งสองจ้า
ต้มกระป๋องกินบ่
บ่จ้า พ่อทักไปเห็นข้อความแล้ว
พ่อทักไปขอความเราไปลูก ไป
สายไฟบ่พอบอกนะจ้า
ใช่ไหม
มีจำหน่าย
เห็นแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะเห็นแล้วบอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า
วงไม้เปิดมือไหนโลบอกคุณนะ
วงใหม่เปิดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาจ้า สำหรับผู้ใดที่อยากจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยจ้าติดต่อเพจรักจ้าสาวน้อยเพจบ้านแพงแฟนเพจจ้า อยากเกิดวันที่
เอฟซีจะตุล อำเภออย่างลูก
จตุรพักษ์พิมานวะจ้า
<laughs> โอ้ยจตุรพักษ์พิมานบ่
สารคามบ่จ้า แม่นบ่จ้า
จตุก็อยู่ร้อยเอ็ดประมาณโลลูก
จตุร้อยเอ็ดตัวลูก
โอ้ยบ้านจากของ กอกสำหัวกัน
มันมีอัน อำเภอเสยนบ่จ้าเส
เสลภูมิทวัดบุรี
วัด
สุวรรณภูมิ
หนูนึกว่าจตุรพักษ์มันอยู่อัน
จตุยุทธเกษตรอีกฝั่งทางคุณ แล้วก็อำเภออันยังก็
จตุเกษตรติดกันเลย
อัศมา
จตุหลักเมือง
อาสมา
หนูเห็นแต่มันที่อันที่มันเป็นชื่อแยกไหมจ้าจตุรพักษ์พิมาน
เด็กหน่อยเอ้ย
อยู่ในเมืองเนี่ยมันเป็นแยกซื้อแยกก็คือ
พยักลาย
มาแล้ว
แม่จ้าพยัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เพลงเพลงมาแล้ว
เจ้าเปิดเรียงใส่เท้า
เออสุดยอดแล้วครับ เพลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครับต้อง ว่าเว้าเสียงกลบครับ
เขานี่ก็ติดเพลงหมด
ครับลิขสิทธิ์ครับผม
เป็นไงอำเภอเขาเรียกว่าภาษา
ตอนนี้
จตุสารคาม
ฮักแพงครับผม กำลัง ไลฟ์สดทางเพจและทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คุยกับแฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะครับผม ขอบคุณทุกคำฮักแพงเด้อช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official
น้องนี้คือ
ต้นคลิปมีตัวเลขครับแล้วแต่ดวงไผดวงมันน้องๆเนาะครับผม
บ้านน้องนี้
ครับ สำหรับคลิปนี้ครับป๋าโก้
จ้า
ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ติดตาม
อำเภอแม่ แม่แม่วันดีนะลูก
เมยว
ป๋าโก้และติดตามน้องฮักแพงนะครับ
เมยวดีหนู
ขอบคุณทุกความฮักแพงเด้อครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
เป็นกำลังใจให้เด้อล่ะสู้ๆทั้งเพจเนาะ
กดติดตามช่องป๋าโก้ไว้เลยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม
บ่แม่นบุรีรัมย์บ่
แพงแบ่งปัน
ล่าสุด
พี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ